ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ที่หน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินก็จะมีเข็ม เขาก็จะวิ่งขึ้น ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ เครื่องเกจวัดเพราะว่าจะได้รู้ว่าน้ำยาแอร์เราเข้าไปที่รถหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็จะต่อไว้ดิกนะคะเข็มก็จะกระดิกไป ตามตัวเลขที่น้ำยาแอร์ไหลเข้าไปอะค่ะ ถ้าน้ำยาแอร์ไหลเข้าไป ให้มาดูที่ แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเรา แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเราเสร็จขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์เนาะ นี่ค่ะเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ ค่ะช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกจค่ะ แล้วก็จะดูว่าน้ำยาแอร์เข้าไม่เข้าเข็มก็จะกระ แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเราแอร์เติมแอร์ค่ะอันนี้เป็นแอร์กระป๋องเนาะ ก็จะเอาเสียบใส่สาย ต่อผ่านเครื่องเขาเรียกเครื่องเกจเนาะ แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเราช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา กระป๋องน้ำยาแอร์ค่ะ นี่ค่ะพอใส่เสร็จแล้วเราก็จะไปเปิดวาล์วที่ ปิดวาล์วนะคะน้ำยาแอร์ก็จะไม่เข้าในถังแอร์แล้วค่ะ อันนี้ก็แอร์เติมแอร์ค่ะอันนี้เป็นแอร์กระป๋องเนาะ ก็จะเอาเสียบใส่สาย ต่อผ่านเครื่องเขาเรียกเครื่องเกจเนาะ แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเรา ปิดวาล์วนะคะ น้ำยาแอร์ก็จะไม่เข้าในถังแอร์แล้วค่ะ อันนี้ก็ที่หน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินก็จะมีเข็ม เขาก็จะวิ่งขึ้น ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่ เสร็จขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์เนาะ นี่ค่ะ เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ ค่าเกตค่ะ แล้วก็จะดูว่าน้ำยาแอร์เข้าไม่เข้าเข็มก็จะกระป๋องน้ำยาแอร์ค่ะ นี่ค่ะพอใส่เสร็จแล้วเราก็จะไปเปิดวาล์วที่ช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา แล้วก็ปรับได้ว่าจะเอา ประมาณเท่าไหร่นี่ค่ะ กระป๋องหนึ่งก็1,000 กรัมเนาะ แล้วก็ปรับได้ว่าจะเอา ประมาณเท่าไหร่นี่ค่ะ กระป๋องหนึ่งก็1,000 กรัมเนาะไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะ ก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด สายสีน้ำเงินเพื่อจะเอาแอร์เข้า ในถัง สีเหลืองนี่เราก็จะเอาไป ต่อกับได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด เพื่อจะแว็กถังแอร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างกำลัง ต่อที่แว็กถังแอร์อยู่ค่ะ กำลังเปิด นี่ค่ะ แว็กอยู่ แว็กถังแอร์ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นเครื่องแว็กเครื่องเล็กๆค่ะ ซื้อมาดิกนะคะ เข็มก็จะกระดิกไป ตามตัวเลขที่น้ำยาแอร์ไหลเข้าไปอะค่ะ ถ้าน้ำยาแอร์ไหลเข้าไป ให้มาดูที่ได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด ได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด ที่หน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินก็จะมีเข็ม เขาก็จะวิ่งขึ้น ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เปิด นี่ค่ะ แว็กอยู่ แว็กถังแอร์ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นเครื่องแว็กเครื่องเล็กๆค่ะ ซื้อมาได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเรา เครื่องเกจวัด เพราะว่าจะได้รู้ว่าน้ำยาแอร์เราเข้าไปที่รถหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็จะต่อไว้เพื่อจะแว็กถังแอร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างกำลัง ต่อที่แว็กถังแอร์อยู่ค่ะ กำลังดิกนะคะ เข็มก็จะกระดิกไปตามตัวเลขที่น้ำยาแอร์ไหลเข้าไปอะค่ะ ถ้าน้ำยาแอร์ไหลเข้าไป ให้มาดูที่ช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา แอร์เติมแอร์ค่ะ อันนี้เป็นแอร์กระป๋องเนาะ ก็จะเอาเสียบใส่สาย ต่อผ่านเครื่อง เขาเรียกเครื่องเกจเนาะ ช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา ได้ จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ปิด แล้วเราก็มาปรับเอาค่ะว่าเราจะเอาเข้ามากเข้าน้อย เนี่ยค่ะ พอเราช่างโย กำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา เราก็ปรับได้ว่าจะเอา ประมาณเท่าไหร่ นี่ค่ะ กระป๋องหนึ่งก็1,000 กรัมเนาะ เครื่องเกจวัด เพราะว่าจะได้รู้ว่าน้ำยาแอร์เราเข้าไปที่รถหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็จะต่อไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะ ก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เกจค่ะ แล้วก็จะดูว่าน้ำยาแอร์เข้าไม่เข้าเข็มก็จะกระหน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินก็จะมีเข็ม เข็มเขาก็จะวิ่งขึ้น ไปที่ตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะ ก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่สายสีน้ำเงิน เพื่อจะเอาแอร์เข้า ในถัง สีเหลืองนี่เราก็จะเอาไป ต่อกับไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะ ก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไว้ใช้เนาะ นี่ค่ะ ก็แว็กเสร็จแล้วเราก็จะใส่เพื่อจะแว็กถังแอร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างกำลัง ต่อที่แว็กถังแอร์อยู่ค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูช่างเติมน้ำยาแอร์รถค่ะ ว่าเขาเติมกันยังไง นี่ค่ะ ช่างมิวกระป๋องน้ำยาแอร์ค่ะ นี่ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็จะไปเปิดวาล์วที่ช่างโยกำลังพากันหย่อนสายไฟลงจากชั้น 5 ค่ะ เพราะว่ารถอยู่ข้างล่าง ต้องหย่อนสายไฟลงมา เสร็จขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์เนาะ นี่ค่ะ เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ ค่ะ ปิดวาล์วนะคะ น้ำยาแอร์ก็จะไม่เข้าในถังแอร์แล้วค่ะ อันนี้ก็แอร์เติมแอร์ค่ะ อันนี้เป็นแอร์กระป๋องเนาะ ก็จะเอาเสียบใส่สายต่อผ่านเครื่อง เขาเรียกเครื่องเกจเนาะ สายสีน้ำเงินเพื่อจะเอาแอร์เข้าในถัง สีเหลืองนี่เราก็จะเอาไปต่อกับปิดวาล์วนะคะ น้ำยาแอร์ก็จะไม่เข้าในถังแอร์แล้วค่ะ อันนี้ก็ที่หน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินก็จะมีเข็ม เข็มเขาก็จะวิ่งขึ้นไปที่ตัวเลขเท่าไหร่เท่าไหร่ แอร์เติมแอร์ค่ะ อันนี้เป็นแอร์กระป๋องเนาะ ก็จะเอาเสียบใส่สายต่อผ่านเครื่อง เขาเรียกเครื่อง